และบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ เพลงอะไรเหรอ ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ เพลงอะไรเหรอ ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ เพลงอะไรเหรอ ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่ไส้กรอกไส้กรอกไส้กรอกโบโลน่าทาโก้
ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ เพลงอะไรเหรอ ฉันอยากจะร้องเพลงน่ะ
ปีกไก่ทอดปีกไก่ทอดฮอทดอกและบาโลนี่